น้อยๆ
เอาแต่ก่อนมาอยู่หม่องใดก่อนนี่แต่ก่อนจั่งมาอยู่บ้านดอยนี่
อยู่นี่แล้วอยู่นี่เลย
บ้านนี่ละลูก
มาลงหม้องนี้เลย
มาลงนี่เลย เขาเจ้ามาตั้ง
โอ้
จังเฮียน
ก้อนบ้านสิบกว่าหลัง
โอ
บ้าน้บ่ทันมี
อันเฮียนซ่านกันเขาเจ้าขายน้ำหน้าแม่เฮีย
วัดก็บ่ทันมีนะ
เออ
นกับเฮียนห่างๆเด้ล่ะ
ผู้ใหญ่บ้านก็บ่ทันมีวัดก็ทันมีพากันย้ายมาลง
เออ
เฮียนกับเฮียนห่างๆเขาเคยอยู่เฮียนดีแม่นบ่
นี่
เออ
ฐานะเฮาก็บ่แม่นขี้ร้ายนะอยู่พุ่น
เออ
วันนี้เฮียนกับห่างๆเฮียนกับ
มามามาแปลงเอาใหม่ติบัดนี้
แต่งเอาไหม
นี่จ้ะ
เออ
อืม
ตั้งดอยพุ่นละว่ากันไปตากไปฟันไป
แต่ก่อนดอยนี่ดอยวอกมันอยู่หม้องใดรึตา
เรื่อย พุ่นละอยู่ข้าง
เขาว่ามันไหม้หลายเด้อดอยวอกเนาะ
เออนั่นละไปเอาไม้พุ่นละ
ไม้มีแต่ดอยไม้ใหญ่ๆเพิ่นว่าแต่ก่อนน่ะ
ดอยบอก
ไม้ยางไม้หยังไม้ยางหลายเด้แต่เก่า
ไปเลียเนาะ
อันมาอยู่
ผู้หนึ่งก็อยู่ทางต่ำผู้หนึ่งอยู่ทางสูงเลีย
เออ
กับผลดี
โอ้ยเป็นตาย้านก็ยังดีวะ
ดีหมู่แม่มาหอดมาเฮ็ดหน้าปีที่แรก
ครับ
ลำบากที่เลยเลียใหม่ไม่เห็นเงี้ยนะ
สีข้าวสารมาสิบถุงสิบถุงปานบ่
มาแต่อีสานพู้นน่ะ
เออบ่พอกินมันมันคั่วไง
เอาใส่รถหยังมาคือได้มาหลายแท้
รถอันบาสรถเมล์
รถหกล้อสี่คัน
มาจากพู้นกาฬสินธุ์เลยนี่น่ะ
อย่าใส่ของมา
สิบแปด
มาจากกาฬสินธุ์เลยนี่น่ะ
เออสิบเก้าครอบครัวแม่ล่ะ
สิบแปดสิบเก้าครอบครัวออก
เอารถหกล้อมาเลย
เออแม่
จ้างเขาเจ้ามา
สิบล้อ
จ้างมาเท่าใดนั่นรถสิบล้อมาฮอดพี้น่ะ
ร่วมกันสิบเก้าครอบครัวตัวว่าเท่าไหร่เอา
นั่นอันนั้น
คันละหมื่นปลาย
หมื่นปลาย
รถบัสอันรถบัสคันหนึ่งสำหรับไปคนขี่
รถบัสคันหนึ่งให้คน
โอ้
สิบล้อสี่คันหนึ่งสำหรับ
ขี่
สิบ
ใส่ขั้ว
ปาด
เสียงไห้ว่าแม่ว่าหนังสูบพุ่นละไห้สิออกบ้านนั่น ออกบ้านเก่ามา
<laughs>
มันคิดฮอดเนาะมันบ่อยากมาปานใดเดะเนาะ
อำส้มพี่น้องกันมาเหยียดสายทางไห้สวดสวดผู้ทั้งรถก็ไห้สวดสวดโอ้
ว่า ไปตอนสั้นก็ยังว่ามัน ยามมื้อเช้าพอกินง่ายเขาสิออกกันบ้านเขายังเปิดแจความกันนะ
ย
เออ
รถสี่คัน
เอาบ่บ่บ่ร้องไห้ระงมคักติ
มันออกคักหลาย
ว้ายซุ่ม
ให้ละงมมาน้ำทางสั่นล่ะ
ว่า
แล้วพี่น้องบ่อยากให้อยากให้มาอยู่พี่น้องบ่อยากให้มาคือพากันมาอยู่
เออซุ่มพี่น้องนี่ให้น้ำแม่ซุ่มพ่อซุ่มแม่ซุ่มลูก
เออ ซุมื้อนี้ยังไปหากันอยู่บ่
เพิ่นมาอยากให้มาแม่เที่ยวอยู่บ่เศร้า
แม่ยายซุมื้อนี้ยังไปหาพี่น้องเก่าอยู่บ้านเก่าอยู่บ่
เอาอัน
เอ้ยเที่ยวเมียสุปี
น้อง เดี๋ยวนี้น้องสาวแม่ผู้หนึงกับมาอยู่แล้วเขาบ่แจนผัวเขาบ่แจนก็ขึ้นเมียอยู่บ้าน
เดี๋ยวนี้ก็บ่ใครได้
โอ้
เก่า
เที่ยวดอกเพราะว่า
พี่ชายไง
มันไกลเนาะ
พ่อกับแม่ก็ตายแล้ว
พี่ชายไงกับ เราก็บ่มาเราก็อยู่พุ่นละก็เที่ยวหากันอยู่
ครับ ทีนี้อีสานมันเจริญขึ้นหลายเดะมันเจริญกว่าแถวนี้เนาะ
แม่นแม่น
ที่ดินที่ทางก็แพงกว่าอยู่นี่หลายเดะ
เรื่องแล้ว
สมัยตะกี้มันน่ะ
แต่ว่า ตัวสำคัญมันหน้าแกนนี่เฮาไปดำนี่
มันขี่รถอันนั้น สมัยนี้มันไม่รถไฟรถมันมันไม่ยาก
โอ้แต่ก่อนได้นี่เอาเนาะสักเอาเนาะ
เอาไม้สักเอาหน้าแกนน่ะเก็บหัวผมมือ
เจ็บไปเด็ดรุ่นกับว่ายากเลย
แล้วเรามาอยู่พี่ก็อยู่พุ่นเนี่ยยายเปรียบเทียบกันแล้วอยู่พี่กับอยู่พุ่นตัวใดดีกว่ากัน
มู่แม่
เออ
บ่เบิ่นในหน้ามันก็สู้พี่บ่ได้ดอก
อันให้หน้านั่นกันพ่อพ่อเก่านั่นล่ะแต่ว่าเขาน้ำก็ได้หลายกว่าเก่าอยู่
อืมอยู่พี่บรรยากาศดีกว่าเนาะ
เออ
คาดเฮานั่นไว้สิบมือเฮาไปดำก็ได้บ่แกนนะ
ครับ
ทางคนมันคาดย่ำดำย่ำ
อาอากาศมันผัดดีกว่าอยู่อีสานมันผัดร้อนหลายแหม
อืม
ฮ้อน
มองหาอยู่หากินก็สำบายกอกันนะ
เดี๋ยวนี้อันซุ่มญาติก็บ่ถิ่มกันดอกโทรมาเขาก็ไล่มาให้เบิ่งพ่อตาแม่ยายซุ่มอยู่คนซุ่มเฮ็ดงานเขาก็
กัน มันมีหวยมีหยัง
เออ
ไล่มาให้เบิ่ง
เฮ้ยยายแต่แต่ว่าให้กลับไปสิกลับไปอยู่บ่
ซุมื้อมันทัน
บ่
กาฬสินธุ์บ่กลับ
เพิ่นถามว่าจั่งซี้ล่ะอันสูพัน สูอันสูว่าอยากขึ้นมาติโอ้ยแม่เอ้ยเจ้าหมู่ข่อยสิขึ้นมาหยัง
มันอยู่ชินแล้วเนาะมันอยู่ชินแล้วเนาะ
ซ้ำหมู่ข่อย ซ้ำหมู่ข่อยสิกินนี่หมู่ข่อยเฮ็ดนาให้เดียวหมู่ข่อยก็ได้เดียวกินแล้วอยู่พุ่นพะนะเว้าแหม
เออ อืม
อันสูมาอันสูก็ขึ้นไปอยู่ที่เก่าสูคือเก่านั่นแหล้วบ่หมู่ข่อยบ่ขึ้นมาดอกพะนะสูบ่ขึ้นฮอดติขึ้นฮอดอยู่ข่อยบ่ขึ้นมาว่าก็ว่าจั่งซี้แหล้ว
แจกไปอยู่ทางอันอันบ้านนาห้ำทางบ้านดงบ้านดุนสาบนี่นะแจกไปทางพุ่นก็หลายเด้
เออ ครับ
บ้านกุดนแจกไปอยู่ทาง
บัดนี้ขึ้นไปอันบ้านเก่าก็ก็เป็นแหงคลอนี่บัดนี้บ่คือทางพี่
บ้านนาห้ำ
ทางพี่มันยังมีป่าหลายเนาะ
เออ
ทางพุ่นมันก็ป่าน้อยล่ะแหมคนคนมันผัดหลาย
อันอยู่บ้านหมู่แม่หั้งบ่มีฮอดป่าเดี๋ยวนี้ดงจะแนงนี่ก็เบิดล่ะไม่
ดงระแนงมันเขาเฮ็ดทางขยายเป็นสี่เลนหมู่นั้นข้อยไปเอ้าห่ามึงเอ้ยเอาป่าออกบักหลายตัวนี้
มันเบิดแล้ว
ส่วนมากมันอยากเฮ็ดหน้าวานซุมื้อ
เนาะ
มันบ่ใครจะดำบ่ได้ว่าเฮ็ด
เออทางนี้ก็หว่านคือกันเดะทางนี้ก็ได้
บ้านเด็กน้อยอยู่นี่เขาก็บ้านคือกัน
คันบ่หว่านก็หยอดแม่ใส่เกียงไม่เกียงหยอดเด้
ครับโอ้มาอยู่ไทบ้านเรามาอยู่ทางพี่หลายเนาะอยู่ทางภาคเหนือพี่โอ้ว่าบ่แม่นอยู่แต่พะเยานี่ก็บ่แม่นน้อยๆพะเชียงรายนี่หลายแรงเนาะ
หมู่เขาเป็นสาวมาเขาก็มาได้ลูกได้ผัวอยู่พี่
อืม
เดี๋ยวนี้เขาก็ได้ฮอดลูกเขยได้อันอันซุ่ม
พวกลือพวกย้อนนี่ลำเอียงเฮาดิรังเกียจว่า
ซุ่มเกิดใหม่เขาก็ได้ฮอดลูกเขยลูกสะใภ้ไปละเออ
มันบ่อยากให้มาอยู่เนาะ
ว่ามาแย่งที่เขา
เออ
ที่ดินที่ดอนเขา เขาง่วงมีกล้วยสิเขาก็มาลักของเฮาไง
เออ
โอ้ลำเอียงเขาผู้สาวผู้บ่าวไปเล่นสาวจังซี้
เฮามาอยู่พี่เฮาก็ลึงพี่มันก็เลยลึง
เขาก็ไล่ขาไหม
เขาบ่อยากให้อยู่เนาะ
เออเขาบ่อยากให้อยู่ลื้อย้อน
แต่แต่ก่อนว่าอั่นมีฮอดสิไล่คนอีสานกลับบ้านตั่วแต่เก่าเนาะเป็นผู้เฒ่าว่านะ
บอกกันผู้แทนผู้แทนสะเวงไหม
ว้ายผู้แทนเว้าแค่เฮ็ดนี่แหล้ว
เออ
ผู้แทนสะเวงแม่บอกกับผู้แทนสะเวงไล่คนอีสานกับเมียแม่
อืม
ไล่คนมันมาว่าเฮามาแย่งเงินที่ดินเขา
ว่านี้ ผู้แทนเขาว่าคนไทยคือกันแผ่นดินไทยไปอยู่ไสเขาอยู่ได้หมดว่าซั่น
ครับ เออน่ะ
ผู้แทนเขาบ่เข้ากลาง
ผู้แทนกาฬสินธุ์ให้บอกให้ถอนคำเว้าพุ่นแหล้ว
ผู้แทนเขาว่าบ่เข้ากลางเรือย้วนนะ
ถอนคำพูดเดี๋ยวนี้พุ่น
มัน
แต่ก่อนมานี่คือสิมีแต่ป่าเนาะตาเนาะ
แหล้ว เออ
เขาคนไทยคือกัน
ตึกปะ
เขาทำผิดเขาก็
เอามาจั่งซี้มามาบ้านดอยมันมีทางมาอยู่บ่
นี่มันหังบ่มันหังลมๆเล็มๆมันจะเลย
เนาะ ข้อยว่ามันบ่แม่นทางหลักนะแถวนี้ว่ามันคือสิมีทางมาอยู่บ่
อยู่ทางเก่านี่ล่ะ
คนป่วยเนาะเอาคนป่วยไปตลาดเดี๋ยวรถเดินไปก็บ่ได้ค่าขีดตมเลย
อัน
เออ
พ่อใหญ่เราไปรอหน้าเราเอาน้ำเอาขาไปอันจังสีงูเห่ากัดหามหามไปขึ้นรถว่าจะไปเลยแม่ล่ะมัน
อยู่กันนำทาง
อืม
ถ้าหมามันลมหลายรถมาบ่ได้หามไปโรงพยาบาล
ทันอยู่บ่
ท่านอันเราก็บ่เป็นหยังนี่ล่ะ
โอ้งูเห่าบ่นั่นเนาะ
แต่มันยาดียาท่าน
ฮ้วย ถ้ามันทันมันก็ทันเดะงูเห่านี่บ่ทันนี่บ่รอดเดะ
ยาท่าน
อันเราก็ปว
เออยามันท่าน
ดหลายก็ไปโรง บาล
ง้อเราบ่ถึงว่าเศร้ากับตีนง้อ
ไปโรงพยาบาลกลาง กับบ่ทุเลา เอาออกมาอันหมอพื้น
อันนี้
ครับ
บ้านไหม
อันนี้บ่ง้อ
หมอพื้นบ้านอันเขาเจ้ามาเป่ามาฝนยาท่าแล้วก็ไข้มาไข้มา
อืม
แต่ว่าตายดิล่ะแล้วมาป่วยไหมแล้วจังตาย
เนาะ บ้านนี้มันจักหลังคาตานี่ ซุมื้อนี้ฮอดสามร้อยบ่
ว้าย สองร้อยปลายแล้ว
สองร้อย
สองร้อยปลายเนาะ
ร้อยไป
มันใหญ่กว่าบ้านบ่น้อยอยู่
มา บ้านผู้เลื่อยนี่มาขึ้นอยู่นะก็บ้านผู้เลื่อยเนาะ
มันเป็นบ้านมณฑล
เขาว่าถ้าได้พ่อลอยหลังคาเขาจังสีแยกหมู่บ้านให้
โอ้
มันเป็นมันเป็นมณฑลตัว
พอดีมัน หอยง่ายหอยออกก็ไปออกมาก็ได้ร้อยกว่าหลังคาเขาก็เลยแยกให้
เย่ ไปเป็นหมู่บ้าน
เออ
ตั้งชื่อบ้านดอยอีสานเลยเนาะ
ดอยได้
เจ้าตั้งแต่พุ่นแหละเจ้าผู้
<laughs> เนี่ยดอยเป็นหนึ่งอยู่เนี่ย
มันมีดอยมาจากอีสานก็เลยเอาบ้านดอยอีสานเลยเนาะเป็นเอกลักษณ์ดีเนาะ
เพิ่นมาอยู่
วัดเนี่ยก็ตะกี้ท่านมีเด้
เออ
บัดมาเป็นหมู่บ้านเขาก็เลย
เออ
ทางอำเภอเขาก็เลยอนุญาตให้
ผู้เพิ่นมาก่อนพุ่นล่ะเพิ่นตั้งวางสิหมู่มาอยู่รุ่นก็วางสินะ
อ้าวหมู่บ้านบ่น้อยบางคนเพิ่นคือนั่งรถไฟมาเนาะ
อืม
เพิ่นว่าเพิ่นนั่งรถไฟมา
พุ่นแล้วผู้กระเจ้าอัน
มา
อัน
เป็นบ่าว
ขึ้นมาลงลำปางจากลำปางจั่ง นั่งรถมาพี้เพิ่นว่า
อันมาจังซั่นแสดงว่าเขาเจ้าสมบัติบ่หลาย
หาลังคนนั่นเป็นบ่าวมาเที่ยวไหม
เออสมบัติบ่หลายเนาะ
เป็นบ่าวมาเที่ยวก็มาเอา
เออ
แม่น
ลูกกับเมียอยู่พี่
ของยายนี่สมบัติหลายเนาะเหมารถ
มันความแม่เด้
รถสิบล้อมานี่เนาะ
เอ้ย หกคัน
ผู้นั้น มาจั่งซั้นเพิ่นบ่เอาหยังมาติดตัวมาหลายเนาะ
อืมหมู่แม่เอามา
เพิ่นเพิ่นมาแต่โตแหม
เอามาหอดเตียงมาไทยจังซี่
สะพานน่ะสะพานน้ำแว่นแม่มองที่เลี้ยวเข้ามาบ้านเฮาบางเชียงบ้านนี่นะเป็นไม้เด้สมัยตะกี้
ครับ ครับ โอ้เป็น
รถอันนั้นบ่กล้าขี่ขวมนะ
อันบ่ได้มาแต่องค์ใหญ่องค์แดงเฮาซั่นตัว
รถเมล์รถ รถบัสนะ
เฮ้อยายอั่นสมมุติว่าเจ้านั่งเอ่อเอารถสิบล้อมานั่น ผ่านมาเรื่อยเรื่อยเรื่อยนี่บ่พ้อหม้องที่มันอุดมสมบูรณ์กว่าบ่อยากอยู่หม้องอื่นบ่รึมุ่งมาพี้เลยบ่
มุ่งมาพี่เลย
เอาเพิ่นมาจำไว้พี่แล้วแม่ล่ะ
ข้อยก็
เพิ่นมาจำไว้แล้วแม่เฮียนซ่านก็ซื้อไว้
ขึ้น แล่น
โอ
แล้วแม่
ย่ำมือกลางเว้นเมดมือแล้วก็กลางคืนเมดคืนก็ฮอดยามเช้าก็มาฮอดพี่
้ เออ บ่ก็สิบ่พ้อหม้องทำเลดีดีกว่านั้นสิบ่ว่าโอ้แถวนี้มันคือเป็นตาอยู่กัน
เพิ่นมุ่งมานี่แม่
ว่า
เพราะว่ามันอยู่นี่มันเหนือสุดแล้วเนาะขึ้นมาเนาะบ่โธ่
ก็สิสมบัติเฮาอยู่พี่ตัว
สุดแล้ว
เออ
พ่อใหญ่ขึ้นมาสองเที่ยวเที่ยวหนึงมายามน้อง
ก็
เที่ยวหนึงมาหาล้อหน้าก็จำไว้พร้อม
จำไว้พร้อมไว้แล้วมีเลยนาแล้วก็มุ่งมาพี้เลยเนาะ
เออตรงมาพี่เลยแม่
อืม
เพิ่นมายามน้องชายเพิ่นเพิ่นเมียบ่ออกบ้านเพิ่นว่า
แต่ก่อนเพิ่นมายามเพิ่นมารถหยังกัน
มามาโดยสาร
มาโดยสาร
มาโดยสารรถเชียงราย
หลายต่อเดะเนาะกว่าสิฮอดพี้เนาะ
หลายลำบากลำบนน้องอ้ายไม่เห็นกันจนไหายแล้วว่า
เพิ่นว่าอันทางลำบากทั้งหามทั้งแห่กูก็บ่มาดอกเพิ่นว่า
อ่าบัด
พ่อเฒ่าว่า
บัดบัดบัดนั้นคือมาอยู่ซั้น <laughs>
ว่าสมความบอกก็ยังว่าทั้งหามทั้งแห่กูก็บ่มาดอก
เออ บัดนี้คือได้ย้ายมาอยู่ซั้น
จะไปเสียข้ามกันย่างเอาเนาะ
บัดปีที่ บัดปีเพิ่นสิขึ้นนั่นเนาะ บ้านกุดอนมันแล้งเด้เขาผู้ละร้อยสองร้อยนี่แหม
โอ้เลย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 ตัดสิน
บ่ได้เฮ็ดนา
นี่ละมันแรง
ใจมาพี้
เออมาเพิ่นก็เลย ประกาศขายนาก็บึ้มมาเอาประกาศขายกล้วยก็บึ้มมาเอาเด้บัดนี้
โอ้
บ้านสิบกว่าหลังคา
แรงก็บ่แม่นอึดมันอยากเด้ล่ะเขายังยัดเหล้าบึกกึกอยู่
ประกาศ
ขายข้าวถังห้าบาท เต็มเดินบ้าน
ถ้าลางคน อยากมาสิตายก็ประกาศขายของบ่ได้ขาย
เพิ่นเพิ่นหั้งอยากมาซื่อๆแหม
เพิ่นมักบ่มาอยู่มาเบิ่งแล้วมักคือจั่ง
แม่น
ที่แรกคือว่าบ่บ่อยากมามันกันดารมันนั่นมันนี่มาบัดคืออยากคือคือมาอยู่ซั้น
พ่อใหญ่พามาแหม
เออ
ลำบากปานใดมันก็พาเฮาหม่นมาแหมก็ได้มาตั่ว
เออซุ่มบ้านเขาเจ้ามาอยู่ก่อนเนาะเห็นบ้านนั้นผู้โดนเขามาพากันค้อนหน้ามาขายให้บุญวันบุญวัน
ครับ โอ้
เขาเจ้าอยากหนี
เจ้ามาอีหยังพะนะเขาเจ้าว่า
ซุมนี้ซุมอยู่นี่น่ะอยากหนี
เออเขาเจ้ามาอยู่ก่อนเขาเจ้าอยากหนี
เขาเจ้าอยากหนีพะนะ
เขาสิหนีไปไส
นี่เพราะว่าหน้ามันเฮ็ดหญ้าหลายหลายกล้วยไถบืนก็บ่ไป
หน้าก็เฮ็ดยาก
โอ้
มันค่าหญ้า
หน้าก็มีแต่หญ้า
มันลมอยู่แต่ความลม
ฟ้าว พากันเอามาขาย ทุ่งจักบาทตาแต่ก่อน
มันสิมีพ่อสีมือบ่เขาว่า
ทงละหมื่นทงละสองหมื่นสาม
ว่าบ้านนี้
ทุ่งหนึ่งนี่จักไร่ทุ่งละหมื่นนี่ยาย
หมื่น โว้
กล้วยเพิ่น
ของพ่อใหญ่
ห้าสิบหกสิบไร่พุ่นแล้วแต่สิ
ของพ่อใหญ่เฮียนหมู่ยายนี่ซื้อซื้อเบิดเงินหกหมื่นซื้อแต่หน้านั่นห้วย ผู้หนึ่งอยู่พี่ผู้หนึ่งอยู่ผู้เหลียวบ่เห็นกันแล้ว
มันสิสองร้อยไร่พู้นบ่เนาะ
แล้วมันสิแปดร้อยพุ่นแล้วแต่ว่าบ่ถึง
แวร้อยพุ่นแล้ว
เนาะ
บ่ถึงดอก บ่ถึงร้อย
บัดนี้มันมาแบ่งหลายแบ่งหลายอันหลาย
ลูกหลายเนาะ
ผู้เยอะเย็นอยู่ส่วนหน้าทางนี้ผู้หนึ่งเย็นอยู่เทิงพุ่นมองว่ามียิ่งผู้ชายเหรอเย็นพ่อมี
หมู่ผู้ชายก็ได้ผู้ละสี่ไร่ผู้ชายนั่น หนึ่งสองสามสี่ ห้าบ่มันห้าหกตัวผู้ชายมันยิ่งสาม
ครับ
<laughs> เบิ่งที่จะว่าแบ่งกันมันสิได้เท่าใด
อืม
สมัยตะกี้ใส่งัวใส่ควายไถเนาะ
แม่นแหล้ว
ใส่ล้อลากเขาขึ้นบ้านไหมล้อกล้วยไหม
โอ้ ข้าวคือสิได้คักเนาะ
อืม ตอนตอบกำมันกล้วยหล่อใหญ่ๆนะเจ้ารู้จักว่า
เออ
กำมันดอกบ่ได้ กล้วยหล่อเพิ่นมีแต่คู่ห้าบาท
ตาเล้ามันพอใส่อยู่บ่ข้าว
นะ เออ
บ่เล้ามันพอใส่ข้าวอยู่บ่
ว่า
ว่าเล้าคือสิใหญ่คักแท้
เออ สาม ห้องสี่ห้องพุ่นแล้ว
แล้วสามห้อง
น้อ
มันเหลือกันผูกเทิบออกอีกผูกเทิบ
แต่ก่อนเขาเจ้าเฮ็ดนาเขาเจ้าบ่ขายเลยเดะเนาะ เอาไว้โดนจนว่าจนสิลงนาพู้นจั่งขายข้าว
เอออยู่นี่ก็เฮ็ดตั้งซั่นล่ะ
ผูกไว้ทั้งขา
เออ ว่าผู้เฒ่าแต่เก่าน่ะบ่แม่นคือเดี๋ยวนี้เดะ โอ๊ย เกี่ยวก็ไปขายโลดเดี๋ยวนี้น่ะ
ไปอยู่เรือนหลังส่ำนี้บ่มีอาชีพอิหยังเดะนี่
โอ้ย
อืม
อาศัยขายข้าวเก็บไว้ปีนั้นปีนี้
อืม
มาสร้างบ้านสร้างเรือน
ครับ
เจ้าของนี่บ่มีอาชีพ
ฮ้วยก็หลังบ่แม่นน้อยเดะหลังใหญ่เติบเดะเนาะ
เออเจ้าของบ่มีอาชีพอิหยังดอกเฮ็ด
หันหน้าหมู่แม่อยู่พุ่น
ก่อสร้างก็บ่เป็น
อยู่ไสอยู่กะ
ได้เขาปีละพัน
กาฬสินธุ์บ่ครับ
พันกับปีเอออยู่กาฬสินธุ์
แต่ว่ามันนั่นบ่มีลูกหลายมีลูกผู้เดียว
มันนี่เขาพันนั่น
อ่อน
ฮ้วย คือดีแท้ซั้นมีลูกผู้เดียวมันคือสิได้มูลหลายแท้นั่นน่ะ
ก็จังว่านั่นล่ะ ก็จังว่ามันดีน่ะมีลูกผู้เดียว
เป็นตาได้มูลหลายแท้ลูก
วันนี้ลูกก็มาแต่งงานก็ได้หลานสองคนน่ะ
เออ
เขาก็เอาแค่นั้นมีแต่ผู้ชายหมด
ฮ้วย เป็นตาได้มูลมูลข้อนเดะนี่เนาะ
เออได้หลานสองคนมีแต่ผู้ชาย
มูลข้อนเดะนะ
<laughs> มุ่นความ
แต่ก่อนก็ไม่เท่านั้นละล่ะเอ้ยก็พวกเขาได้เฮ็ดกินไปนานล่ะพ่อกับแม่เฒ่าแล้วก็
อืม
มี
กินน้ำเขา
หน้าสิบหกไร่มีให้ลำไยสี่ไร่
ครับ
ห้าไร่นั่นล่ะ ก็ได้เฮ็ดกิน
ฮ้วยแต่ก่อนมาอยู่คือบ่ซื้อมาได้หลายนั่นเนาะ
มันก็บ่มีอันนั้นเด้
ตัวนี้แหละตัวง้อหมดง้อ
ฮะ บ่มีตัว
มันก็มันมีเงินนั่นเด้
นี่แหล้ว
บ่
กิโลละเจ็ดบาทแปดบาทนั่นเนาะเขาก็ได้
ส่วนมาบุกมาบันเท้าเอ้ยส่วนสิได้
ครับแม่นอยู่ดอก
เออ
เฮ็ดมีหลายก็ขี้คร้านเฮ็ดเนาะแต่เก่าเนาะ
หลายกัน
มันบ่ไหวบ่มีแรงเฮ็ด
บุกบันชั่วเฮาสิได้
กันยามเฮ็ดก็ไปนอนอยู่พุ่นแหม
ครับ
ไอ้ผู้เมียก็มานอนบ้านกันส่งเขายามเช้า
อืม
ผู้ผัวเขากล้วยนอนอยู่พุ่นแล้ว นอนกับกล้วย
มันบ่คือซุมื้อนี่ดิ
ซุมื้อนี้
รถ รถไถเดินตามก็บ่ทันมีเด้อมาใหม่ๆน่ะ
โอ้ย ซุมื้อนี้มันใช้โทรศัพท์ดอกเฮ็ดนา
เออ
อันซุมื้อนี่เขาอัน
โทรหากันเบิดสิสิไถก็โทรสิหว่านก็โทรสิหว่านปุ๋ยยังโทรอีก
สิไถหัวเขาก็เอิ้นอีสมไปไถ
เออ
สิสิฉีดยาก็เอิ้นโดรนมาบินฉีดโว
เออ้มื้อสิวานเขากันเอิ้นนั่น
สมัยนี้เนาะ
อีสมไปอันนี่ให้
อันเฮ็ดพอเฮ็ดแล้วโงกเกิดแม่เฮ็ดอันไล่ลงไปให้เขาเบิ่ง
เออ ครับ
ที่บ้านผู้โดนพุ่นน่ะ
เออ
โอ้ยสู
ดอยนี่เห็ดออกหลายติตา
ฝากไว้กูกินในเพียงสู
เฮ้ยตาดอยดอยอยู่นี่เห็ดออกหลายเด้อเนาะ
เอ้ยเกิดดีดี
เขาว่านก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 ยูงก็หลายเด้ดอยนี่เนาะ
เออน้องยุ่งกับไร
เดี๋ยวนี้มันบ่ค่อยหลายดอก เพราะว่าผู้ใดหน้าเขียนผู้เขาเจ้าก็เจ้าก็ซักพี่เดี๋ยวนี้เขาห้ามแล้วล่ะ
อืม
ห้ามแล้วอันนี้สิเฮ็ดบ่ได้ดอก
มันสูงดอยมันสูง
เออ
แต่ว่าพื้นราบเขาก็เซาอยู่
เออเบิดแล้วทั้งขุดก็ได้มองเฮ็ดเกิดก็เบิดแล้ว
อันนี้ ตอกเส้นน้อยตอนนั้นตอกเส้นใหญ่
บ่
ให้ตอกสามไป เออ
งามงามอยู่เจ้าเฮ็ดงามงาม
ไป อืม
ฝีมือดีอยู่เลยเนาะ
ก็เจ้า
งามดีเลยตา
บ่บ่ใครมีคนเฮ็ดเด้ได้นี่
อืม
โดยโดยมากมันสิมี
เออ
ขึ้นไว้ไว้ดอกมาเขาอันเขามา
นี่
ฮะ
เขาข้างใน
มันมันมันสิมีลายนี่โดยมากคนเฮ็ดนี่ลายทางในมัน
ครับ
ทางนอกกับทางในลายบ่คือกันเด้
ตาคือบ่สานกับตาเนี่ยโอ้
อันนี้ลายลายสองเวียนอันนี้สอง
ไม่อยู่หลังบ้านข่อยบักหลายหนึ่งที่เลย
แม่ว่าให้จัดเริ่มที่สิแกมาให้คันได้ใกล้บ่
บ่
อันนี้มัน
เอาไม้มาให้เล่าโลด เล่าสารให้
อันนี้มันต้องเอาต่อมันอันนี้อันเฮ็ดหัว เฮ็ดทุเฮ็ดตาเฮ็ดนี่
ไอ้หยังอันเอาทางในมันอิหยังเอาหยังใส่กันกันไว้นี่
เขาเอา
ใบตองก็
ใบตองเออใบตองเนาะ
ตองซอมา
มันกล้วยห่อ
มันก็บ่ปิว
มันจังบ่ฟิวเนาะ
ยังแค่เดียวก็ห้อมๆเลยดอก
มันถาม
อืม
อันขันไม่ไหม้นี่เฮาเอานั่นยัดซะก่อนเด้อ
อืม
เอาผ้ายัดอันปากหม้อแม่
ครับ
เพราะมันสิฟิวขึ้นน้ำนี่
มันเป็นหยังมันยังได้แล้วมันยังมัน
มันบ่ทันบัก เนี่ย
อืมผมมักอยู่
แต่กันนอนหนึ่งไปโดนมันเป็นบักแล้วก็บ่ยัดก็ได้นะ
มันยังลูกกลาง ไม่ได้ยากยากหรอก
ครับ ครับ ไม่อยู่หลังบ้านผมบักหลายหนึ่งว่าสิเอาอั่นรถแมคโครเอาออกก็เสียดายมันแหม กอบักใหญ่หนึ่งแหม เพื่อให้เอามือมันเอามือแมคโครมันสางออกสางออก
บ่มีผู้ไปซื้อบ่บ่มีคนไปซื้อ
ถม บ่บ่มีผู้ซื้อนะมีแต่ผู้เฒ่าผู้แก่ไปขอก็ไปเอาโลดเขาว่า
อยู่บ้านนี่ก็คือกัน
ไปตัดเอาโลด
มันบอกไปเอาอยู่แต่มันเอาบ่ได้
เอายาก
ของเงินตาบ่ดี
เอาไปเก็บคือหยัง
ข่อยมาอยู่อั่นจากบุรีรัมย์มาอยู่พี่เอ้า มาอยู่ทางเหนือมันคือบ่บ่ได้เว้าภาษาเหนือว่ามันคือมีแต่เว้าภาษาลาวอยู่แต่ว่า
มามาเอาเมียอยู่บ้านบ่น้อยเลยบ่
เออ
นึกว่ามัน
มาหลายปีว่า
นึกว่ามันได้กันมาแต่พุ่น
ก็หลายปีแล้วครับแต่เพิ่งย้ายมาอยู่ปีนี้นะ
อืม
ว่ามาอยู่ตั้งปีโอ้ยคนอีสานเฮามาอยู่ตั้งปีหลายเนาะ
แล้วผม
ย้ายเป็นหมู่บ้านนี่สิ
นี่บ้านดอยอีสาน
แนวโน้นล่ะ บ้านบายบ้าน
ดอยอีสานบ้านปางมดแดงเนาะ
บ่น้อยบ้านปางบ้าน
บ้านหนองบัวเงินนี่เนาะ
บ้าน
พุ่นบ้านอัน
เนินสามัคคีมื้อนี้นะ
ใช่อีสานน่ะ
บ้านภาค ภาคอำเภอเทิงไปมันบ้านหยัง
อำเภอเทิงแห่งแต่หลายเนาะยายเนาะโอ้ยเข้าไปตลาดนั่นบ่ได้ไปเพราะว่าภาษายวนภาษาเหนือจักหน่อยมีแต่ว่าภาษาลาวอ้อยต้อย
แม่น เป็นหมู่บ้านเป็นตำบลผลบ้านนั้นฉันใช้ม่วนใช้งาม
เออสามใจมูลใจงาม
ก็มาพร้อมกันบ่สองคนนี่เจ้า
เออมาเป็น
หมู่แม่
เออ
แต่งงานกันใหม่
ได้แต่งงานอยู่พุ่นบ่ย้ายมาพี่เลย
ๆเออแต่งงานอยู่พุ่นล่ะ
ย้ายมาปีสองพันห้าร้อยสิบแปด
แต่งงานแต่งงาน แต่งกันได้สองสามปีพอเฒ่าเลยพามา
อืม โอ้พากันย้ายมาเลยเนาะ
มามานำพอเฒ่า
พี่น้องมานำกันเบิดเลยติตา
มา
น้องชายพ่อใหญ่นั่นมันเพิ่นมาอยู่พี่ก่อนเพิ่นอยู่ กสินคือกันว่าเพิ่นมาอยู่พี่
เออ
มามายามน้องเพิ่นมาเห็นช่วยไปอันอยู่บ้านแม่น้ำพอบ่
อืม
พอสิพาไป
ก็เลยได้มา
นะ ทางปีมันบ่แรง
เขาก็เลยบอกว่าหน้าบ่แจ้งบ่หยังไปเขาก็งาม
ครับ อืม
อยู่อีสานมันก็แรงดูเนาะ
มันก็แรงอยู่
เดี๋ยวก็แรงเดี๋ยวก็แรงเดี๋ยว
บางคนก็ว่าแต่ก่อนนั่นเขื่อนลำปาวเขาเจ้าเฮ็ดเขาเจ้าเวนคืนที่ดินเพิ่นว่าเพิ่นก็พากันย้ายมาก็มีเนาะเฮ็ดเขื่อนลำปาว
เออนี่ละถือหน้ามื้อนี้ก็ถือ
มันว่าสอบสองหมู่แม่ก็เว้นอันขึ้นอยู่
เออเขื่อนลำปาวแหม
หน้ามื้อนี้ก็ถือคือกัน
หน้าหมู่แม่ทรงหนึ่ง
เออ
ผู้คนไม่น่าสองทรงนะ
เขาเวนคืนได้ได้เงินมาก็มาหามาพี่เอาเงินมาซื้ออยู่ทั้งพี่
เขาก็ให้ถือๆเดี๋ยวหลวงนะ
เว้นก็ได้หน่อยๆละค่ะ
เนาะ
เขาบ่ให้หลายนะหลวงนะให้ไรละ
สมัยนั้นมันบ่แพงเนาะ
เขาว่าเพิ่นมาเพิ่นคือมาจากหลายจังหวัดว่าเพิ่นคือมาอยู่นำกันหลายแต่มาจากอุบลก็มีเนาะมาจากอุดรก็หลายเนาะ
อุบล
บ้านป้าตึงมื้อนี่เด้บ้าน
ขอนแก่น
เออ
เล่า
ขอนแก่นนี่หลายนะขอนแก่นบ้านบ่น้อยมีแต่ขอนแก่นน่ะหลายอุบลแหน่ขอนแก่นแหน่
บ้านนี้ก็มีแน่อยู่
ชุมแพก็มี
เออชุมแพก็มี
อืม
ว่าเขาเจ้าคือ คือ
แต่มาน้ำใส ตั้งแต่ก็จะได้มา
อืม มากันมากันโอ้มามาจากจากคนละบ่อนคนละที่แหมแต่ว่าได้มาอยู่นำกันนะ
มามือเดียวกันสิบ สิบเก้าครอบครัวไหมล่ะ
เมี่ยงมะขามหวานเมี่ยงหยังเพชรบูรณ์
เมืองเพชรบูรณ์เนาะ
เออนั่นล่ะมีแต่ลาวดิ
เหมารถหาคัน
เออลาวหลายเนาะเพชรบูรณ์นี่เนาะ
อันคันหนึ่งให้ให้คนขี่ขี่คันหนึ่งใส่ของ
อันนี้อยู่เฮียนนี่ได้ลูกเขยพุ่นละ
โอ้ยลมเก่าลมสักนั่นเว้าแต่ลาวอ้อยต้อยเนาะ
เออได้ลูกเขย ได้ลูกเขยเพชรบูรณ์นี่อยู่นี่
อุตรดิตถ์หมู่นั่นก็มีแต่ลาวน่ะขึ้นไปน่ะแถวน้ำปงน้ำปาดขึ้นไปพุ่นน่ะ ห่วย
แต่เล่า
ข่อยมาอยู่อั่นนี่พะเยาเขาว่าโอ๊ยมันบ่คือทางเหนือพอหน่อยเว้ย
มาหอดได้ไหม
มันคือ
ถ้าได้ขนของลงรถพ่อใหญ่ว่า เฮ็ดจังไดล่ะให้มันสิมีเงินขึ้นเมีย เพิ่นบ่อยากลงรถมันมันบ่เป็นตาอยู่เนาะ <laughs> บ้าน เขาเคยอยู่หม่อง
เออ
เจริญนั่นนะ
เออ
รับมีแต่ปลาหยาค่าบา
อ่ะตัวนี้เท่าไหร่ก่อนตัวนี้ตัวนี้ร้อยหนึ่งติ
หมด เออร้อย
ตัวนี้เท่าไหร่
เป็นแปดสิบ
เออร้อยแปดสิบเนาะ
แปดสิบ
เอาอันนี้เอาสองอันนี้ละข่อย สามอัน เอา
นี่แม่ลากระโดดไปตากป่าไหม
หวยคืองามดีแต่ตัวนี้ ตัวใดนี่ยาย
เห็น
เท่ากันละก็อันนั้น
บ่
อันนี้
แปดสิบ
แปดสิบบาทติ
อืม
ตัวนี้ตัวใหญ่นี่เด้
เออเอารถแปดสิบละให้เขาเอารถ
เออ อันแบบคันโตที่เอาก็เอาใส่กันโลด
อืมมันเพราะว่าซื้อหลายแนวรถให้กัน
เออ เอาเอาแปดสิบแปดสิบตัวนี้ก็แปดสิบติอ่าเป็นเท่าไหร่นั่นนี่
เออนี่ร้อย
เออ
นี่แหละพ่อใหญ่ละสารส่งนี่แหละของเขา
เออนี่
สองร้อยหกสิบเนาะ
หกสิบสองร้อยหกสิบ
เอาเอายายเอาตัวนี้ละยายอุดหนุนผู้เฒ่า เอา อุดหนุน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 
นี่แม่เฮาใส่ให้เพิ่นละแม่
เพราะอันนี้แถม เพราะว่าตอนน้อยมันเก้าสิบ
อุดหนุนอุดหนุน เออ
มันนี่แถมไปอีกอันนี้เป็นร้อย
เป็นร้อยหนึ่งพอดีเอาอุดหนุนผู้เฒ่า อ้าว ไป ไปเพื่อจะไปนำมาเด้อบัดนี้